โอ้ยเข้าเกมเลย นะเชียวย้อย นะที่จะไปที่จะไปอะไรย้อยที่จะไป ลบกัน ดีที่ทุกคนเข้ามานะครับ แต่ไม่มีอ่ะ เฮ้ยใช่ใช่ ใช่ ไง ใช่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  ใช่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  เลือดเนี่ยครับทุกคนดู มันมีพลังเนี่ยครับทุกคน <laughs> ผมเล่นอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงขอโทรศัพท์ตอนนี้ผมแหลกๆอยู่รอให้มันหายแหลกก่อน เปลี่ยนรถมาฟุบฟับฟุบฟับ ผมว่านี่ นี่มัน นอนกลับ ดีครับ เจอหอน ดีครับผมดีครับวันนี้เข้ามาดู ชวาฟับ เดี๋ยวเซ็นเซอร์แรงก่อน เซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วย ไป เชื่อ เรื่องนี้ไม่มีใครเข้ามาดูเลย เสียใจนะ มีรอยขาด้วยเนี่ย รอยคันตนะเชื่อแบบฟื้รอยแขนเชื่อแบบ อู้แขนพาด เดี๋ยวผมจะมาวาดตัวละครนะครับฟื้ขา ขา โอ้โหเป็นอะไรอยู่เนี่ย เจ็บหัวเชื่อว่าฟึบ นี่เสร็จแล้ว <laughs> โอ้ยไม่มีเลยทำเลยว่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นอะไรดี นี่ก็ เออ เฮ้ยขอเพื่อนไปดีกว่า โอ้โหเขาเล่นกันแล้วอะดูดิ ไม่ออน เขาไม่ออนกันเลย ไป เออจบอยู่เพียงแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับทุกคนไม่มีอะไรทำ